ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ รวมทั้งผลงานดีเด่นด้าน Coding นะคะ ค่ะในวันนี้ทางสำนักงานเขตเสียงค่อนข้างเบาเหรอคะ เสียงค่อยมาก ท่านลองปรับเนาะ เพราะว่ามีบางท่านก็ตอบมาว่าเสียงชัดเจน ถ้าชัดเจนขอพิมพ์เลขหนึ่งค่ะ พิมพ์เลขหนึ่งให้นิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เสียงชัดเจนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันนะคะ นางจุติมาพรเชียงกาศึกษานิเทศนะคะ ผู้ประสานงานในเรื่องของโครงการการจัดงานวิชาการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะคะ จากทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งท่านทวีธนอกนะคะ ให้ดำเนินรายการนะคะ ในช่วงของการประชุมในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมรับฟังแนวปฏิบัติหรือว่าแนวทางในการนำเสนอผลงานที่เป็นองค์ความรู้ดีเด่นนะคะ ในเรื่องของ เอ แอล และก็เรื่อง Coding นะคะ ที่เราจะมีการจัดแสดงผลงานในรูปแบบของการประชุมวิชาการนะคะ ณ โรงแรมเทพนคร จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ค่ะ จากผลงานทั้งหมดที่ประกาศนะคะ เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของ เอ แอล นะคะ ที่ประกาศผลงานออกมาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ผลงานนะคะ จากที่เขตพื้นที่ทุกๆเขตพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราได้ส่งผลงานไปในสอบไปที่สพท.แล้วสพท.จะเป็นผู้คัดเลือกนะคะ คัดเลือกผลงานนี้และส่งมาให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งก่อนนะคะ แต่หลังจากเสร็จงานนะคะ ท่านก็จะได้รับประกาศอีกฉบับหนึ่งนะคะ ซึ่งจะลงนามโดยท่านเลขา
Recording in progress.
สพท.โดยตรงนะคะ ที่จะประกาศในเรื่องของผลงานดีเด่น เอ แอล นะคะ ซึ่งทราบมาว่าทางสพท.จะประกาศให้ทุกโรงเรียนที่เขตพื้นที่ได้ส่งรายชื่อไปนะคะ ซึ่งตอนนี้รายละเอียดในส่วนนี้นะคะ ในช่วงท้ายนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดรโชติมาหนูพิกนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักวิชาการนะคะ และมาตรฐานการศึกษานะคะ รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญ ด้านพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้สพฐนะคะ และท่านเอกสิทธิ์ปิยะแสงทอง ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาสพฐนะคะ ทั้งสองท่านนะคะก็ให้เกียรติทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งเข้ามาร่วมตอบข้อคำถามหรือว่าข้อสงสัยของท่านผู้บริหารศึกษานิเทศและคุณครูผู้มีผลงานดีเด่นทุกท่านในวันนี้นะคะ ซึ่งในช่วงท้ายท่านก็คงจะเติมรายละเอียดในส่วนนี้ให้ และถ้าทุกๆท่านมีข้อคำถามข้อสงสัยนะคะ ก็ให้ท่านได้เตรียมคำถามนั้นไว้นะคะ เพื่อที่จะพูดคุยให้ได้ความชัดเจนในวันนี้นะคะ ค่ะกำหนดการคร่าวๆของเราในวันนี้นะคะ พิธีเปิดโดยท่านทวี พนอก ได้นำเสนอรูปแบบแนวทางการนำเสนอผลงาน โดยท่านพรทิพย์ทวีวัฒน์โสภา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามช่วยราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งนะคะก็จะต่อด้วยรูปแบบแนวทางของการเตรียมสถานที่ในการจัดงานนะคะ ผังของสถานที่ต่างๆ โดยท่านแสนจังประโคน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง นะคะ และท่านสนกิจขจรศรีถาวรนะคะ ซึ่งเป็นเลขาของฝ่ายสถานที่นะคะ ก็จะได้ช่วยเติมรายละเอียดให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะ และในช่วงท้ายนะคะ ท่านเอกสิทธิ์นะคะ และท่านดรโชติมาโนพิกนะคะ ก็จะได้ร่วมพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้เราก็คงจะพบกันด้วยเวลาประมาณ สองชั่วโมงนะคะท่านมีประเด็นอะไรตรงไหนที่สงสัยก็เก็บข้อคำถามไว้เพื่อพูดคุยกันนะคะ ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้ทางสพฐเข้ามาหรือยังคะท่านดรโชติมาท่านเอกสิทธิ์อยู่ในห้องประชุมแล้วหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะท่านดรโชติมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งท่านทวีธนอกนะคะ ประธานในที่ประชุมก็ได้เดินทางมาถึงในห้องประชุมต้นทางแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านค่ะได้เปิดกล้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าสู่ในเรื่องของพิธีการพิธีเปิดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเรียนท่านทวีธนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ท่านพรทิพย์ทวีวัฒน์โสภารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามช่วยราชการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งท่านโชติมาหนูพริกรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษารักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาหลักสูตรและการเรียนรู้ ท่านเอกสิทธิ์ปิยะแสงทองผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านศึกษานิเทศคุณครูผู้มีผลงานดีเด่นที่เคารพทุกท่านค่ะวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งได้เรียนเชิญทุกท่านเข้าประชุม ผ่านออนไลน์นะคะในเรื่องของการดำเนินการ นะคะโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ครั้งที่สองในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทุกๆท่านจะได้นำผลงานนี้มาเผยแพร่องค์ความรู้ณโรงแรมเทพนครจังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโอกาสนี้ที่ประชุมพร้อมแล้วดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านทวีธนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งได้เปิดการประชุมค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านดรโชติมาหนุนฤทธิ์นะครับผู้เชี่ยวชาญสพท ท่านผอเอกสิทธิ์ปิยะแสงทอง ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองแสนกลางประโคนท่านรองพรทิพย์ทวีวัฒน์โสภา ท่านผู้อำนวยการกลุ่มคณะศึกษานิเทศแล้วก็ท่านผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาคณะศึกษานิเทศ